สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะ ขอพูดสรุปเกี่ยวกับ สารคดีชุดหนึ่งนะครับที่
ขอเสียงคนโต๊ะริมหน่อยได้ไหมคะ
ผมคิดว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ชื่อ The Wisdom of Trauma นะครับ
แค่ผ่านมา
ที่เป็นเรื่องราว
เพียงสบตา
ของคุณหมอที่ชื่อกาบอมาเต้นะครับดร.
โอ้ เหมือนว่าใจ
กาบอมาเต้ เป็น
ลอยหลุดไป
คุณหมอที่อยู่ ทำงานอยู่ใน
เธอฆ่าคนด้วยสายตาแค่เพียงเธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย
โรงพยาบาลนะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยเขาก็ มาทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดนะครับ แล้วก็มีปัญหาชีวิตต่างๆ ที่แคนาดานะครับเมือง
แม้อยู่ไกล
แวนคูเวอร์ ทาง East Side ซึ่งถือว่าเ
สักเท่าไร No
ป็นแถบที่มีผู้ติดยา
เหมือนว่าโต
อยู่กันอย่างหนาแน่น
ดึงดูดไป
ที่สุดในโลกนะครับ
หา
แล้วเขาก็ทำงานอยู่ในนั้นเป็นเวลา
หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทา
เป็น 10 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ รวบรวมความรู้ต่างๆ ในการ
น
รักษาผู้ติดยาเสพติด และผู้มีปมปัญหา
อดใจไม่ไหว
ในชีวิตต่างๆนะครับ โดยสารคดีชุดนี้เนี่ยหากแปลเป็นไทยนะครับ The Wisdom of Trauma เนี่ยเราจะแปลได้ว่า
แค่อยากจะรู้จัก เธอนั้นน่ารักสาแก่ใจ
มันคือ ปัญญานะครับ เป็นคำตอบ เป็นทางออกนะครับ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
ที่ ได้จากบาดแผลในใจหรือว่า trauma ซึ่งสามารถทำให้เราบาดแผลในใจหรือว่าปมชีวิตต่างๆนะครับ
อย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่
คราวนี้คือปมชีวิตต่างๆเรามักจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่ามองที่ไม่ควรจะสนใจมัน
โต๊ะ ใจฉันปริ่ม
แต่จริงๆแล้วมันคือ ในสารคดีชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น
เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ต้นตอของสิ่งต่างๆในชีวิตเรานะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจมันจริงๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมปัญหาต่างๆในชีวิตของเราหรือของคนอื่นเนี่ยถึงเกิด ขึ้นมาได้นะครับ
ยังไม่ทัน
เหมือนกับว่าใช้
ได้แต่งตัว
ปมต่างๆเนี่ยเป็นกุญแจนะครับในการหาทางออก
โอ้ รักกันนะ ฉันไม่กลัว
ซึ่ง ผมได้ทำสรุปมานะครับ เป็นสารคดีที่ยาวประมาณชั่วโมงครึ่ง
พากันแล้วก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย
ซึ่งผม จะใส่ลิงก์ลงไปใน description ข้างล่างนะครับ ที่เขามีลงใน YouTube
หัวใจของฉั
ให้ชมได้ฟรีนะครับ
น
แล้วก็ รายละเอียดในการสรุปเนี่ยทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยผมก็จะลงไว้ใน
ลองได้ทบทวน
description ข้างล่างเหมือนกันนะครับ
ใจก็ยังห่วงย้อนคืนที่เดิ
ก็ในข้อแรกนะครับที่ได้ก็คือเขาบอกว่า
ม
การเข้าใจบาดแผลในใจเนี่ย
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
สามารถที่จะให้ปัญญาแก่เราได้นะครับ เราจะมองว่าปัญหา หรือปมต่างๆในชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่
ต้องโดนสะกดให้ยิ
จะต้องลืมมันไปซะหรือว่า
้ม
จะไม่ควรจะพูดถึงมัน
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
มันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้เอา
ริมใจฉันปริ่ม
เราไม่ได้ทำความเข้าใจพยายาม
เธอเชื่อฉันได้
เข้าใจ ปัญหาตรงนั้นจริง ๆ เมื่อเรา
นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ย สิ่ งที่เป็นต้นตอขอ
ไม่ใช่แค่ฝัน
งความรู้สึกต่างๆ ที่
ที่ฉันต้องตื่น
เป็นในเชิงลบในชีวิตเราเนี่ยเราก็จะไม่มีวันเข้าใจได้นะครับ
และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
เพราะฉะนั้นการที่เรา หันหน้าแล้วก็มองหา
เธออยู่ตรงนั้
มอง
น
เพื่อทำความเข้าใจปมปัญหาต่างๆในใจนะครับ
อยากมีแต่ฉัน
เรา หรือของคนอื่นก็ตาม มันก็จะทำให้เราเป็นทางออก
สักที
เข้าใจมากขึ้นเกิดมีปัญญาในการเป็นทางออกในการต่อผู้นำชีวิตเราได้นะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือ บาดแผลในใจเนี่ย คือรากเหง้าของอาการเจ็บปวดต่างๆทางร่างกายและจิตใจนะครับทางจิตใจเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะพอเข้าใจได้ว่าโอเคมีปัญหาชีวิตมีบาดแผลในใจ สภาพจิตใจคุณอาจ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีก
จะรู้สึกไม่สบายใจหรือว่า รู้สึกมีปัญหาบางอย่างนะครับแต่ทางร่างกายมันเกี่ยวได้ยังไงจริงๆแล้วมันเกี่ยวนะครับเพราะว่า
อย่าได้คิดที่จะลืม
ร่างกายเราเนี่ยถูกควบคุมด้วยจิตใจ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
นะครับ ปัญหาต่างๆ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่
ทางร่างกายนะครับส่วนใหญ่เราจะเกิดจากความเครียดไม่ว่าจะเป็นอาการภูมิแพ้อาการ
โต๊ะ ริมใจฉันเปลี่ยน
เป็นไข้
จะเชื่อฉันได้
ติดเชื้อง่ายหรือว่า
นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
อะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งร่างกายเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กไฟเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่คอยดูแลร่าง
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
รักษาร่างกายเรา แต่คราวนี้ถ้าจิตใจเราไม่แข็งแรง
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่
มันก็จะส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอ่อนแอไปด้วย
โต๊ะ ใจฉันเปลี่ยน
นะครับ เพราะฉะนั้น
เชื่อฉันได้
การที่เรามีปัญหาทางสภาพจิตใจมันก็จะส่งผลตรงไป
ด้วยรอยยิ้มเธอ
ทางร่างกายนะครับ แล้วก็เขาก็พูดถึงว่า anxiety นะครับหรือว่าความวิตกกังวลเนี่ย
จะเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอย
ที่ สังคมอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวมันเป็นเรื่องแบบ
ยิ้มเธอ
ที่คุณจะต้องไปแก้กันเอาเองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าในมุมมองของคุณหมอกาบอมาเต้เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นโรคระบาดนะครับเป็นโรคระบาดใหญ่ด้วยใหญ่กว่าโควิดด้วยนะครับเพราะว่า
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะทุกคน
ความวิตกกังวลเนี่ย เนื่องจากสังคมที่เป็นวัตถุนิยมนะครับสังคมที่เป็นทุนนิยมทุกคนต้องดิ้นรนนะครับแล้วก็มีความคาดหวังจากสังคมว่าคุณจะต้อง มีสถานะอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ ต้องดิ้นรนต่างๆ
ขอเสียงคนโต๊ะริมหน่อยได้ไหมคะ
แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความวิตกกังวลแล้วก็เป็นสิ่ง
แค่ผ่านมา
ที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ
เพียงสบตา
เป็นกันแทบทุกคนนะครับแล้วความวิตกกังว้ลเนี่ยก็จะนำมาสู่ความเครียดความเครียดก็จะทำให้
โอ เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป
เกิดปัญหาทางจิตแล้วก็ปัญหาทางร่างกายตามมาเป็นระลอกระลอกเป็นชุดเลยนะครับ
โอ้ เธอฆ่าคนด้วยสายตาแค่เพียงเธอนั้นมองมาให้ปลอดภัย
ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองในมุมของทุนนิยมเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นข้อดีของกลุ่มนายทุนก็ได้นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม พ่อค้ายา
แม้อยู่ไกล
พ่อค้า
สักเท่าไร
ยาอุตสาหกรรมต่างๆนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
No เหมือนว่าโด
Big Pharma นะครับ
ดึงดูดไป
เพราะว่าพอเรามีปัญหาทางจิตมีปัญหาทางร่างกายปุ๊บเนี่ย
หา หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทา
สังคมก็จะสอนว่าคุณก็ต้องไปหาหมอนะ คุณต้องไปหาจิตแพทย์แล้วก็ให้หมอสั่งยาแล้วบริษัทยาก็จะขายยาได้ง่ายนะครับทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะของพวกนี้
น อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก
ถ้าเกิดเรา ทำความเข้าใจตรงนั้นจริงๆเนี่ย
เธอนั้นน่ารั
เรา รักษาที่ต้นตอ
กสา
เข้าใจที่
แก่ ใจ
ปมชีวิตปมแผลในใจ
อ้าว
เพื่อที่จะปรับสภาพจิตใจ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะ
ให้ ความ วิตกกังวลหรือความเครียดต่างๆลดลง
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นะสมุนไพรต่างๆที่
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
ธรรมชาติให้มาอยู่แล้ว แล้วก็
ใจฉัน
ข้อต่อมาก็คือ
เธอเชื่อฉันได้นิ่ม
อันนี้เป็นข้อสำคัญ หลายคนเนี่ยพอบอกว่าบาดแผลในใจหรือปมปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นในวัยเด็กหรือในอดีตอะไรก็ตามเนี่ยเราก็มักจะโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ เช่นเราอาจจะโดนทำร้ายอาจจะถูกพ่อแม่ทิ้งหรืออาจจะโดนเพื่อนแกล้งเราก็จะไปโทษเพื่อนโทษพ่อแม่โทษสังคมต่างๆที่แบบมาทำกับเราแบบนี้นะแต่สิ่งที่คุณหมอ มาเต้เขาบอกเนี่ยนะครับ
รักก็มา
เขาบอกว่า
ฉันไม่กลัว
บาดแผลในใจเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น มันไม่ใช่สิ่งร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้น กับตัวคุณ แต่มันคื
หัวใจ
อสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ของคุณเอง อันเป็นผลมาจาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ความหมายคืออะไร สมมุติว่าคุณมีปัญหาต่างๆมาตั้งแต่เด็กๆคุณอาจจะโดนเพื่อนแกล้ง แล้วโตขึ้นมาคุณเป็นคนมีความกลัว
ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
ถ้ามองอย่างผิวเผินคุณอาจจะมองว่าคุณก็ไปโทษเพื่อนสมัยวัยเด็กที่มาแกล้งคุณ ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะบาดแผลตรงนั้นอ่ะ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
มันไม่ได้เกิดจากเพื่อนการที่เพื่อน
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
มาแกล้ง แต่มันเกิดจาก reaction หรือปฏิกิริยาของตัวคุณ
ใจฉันเธอเชื่อฉันได้
ที่ เกิดจาก ที่ไปตอบสนอง
นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
กับสิ่ง เร้าที่มาทำกับร่างกายคุณ
ไม่ใช่แค่ฝัน
อันนี้คือความเข้าใจที่ต้องทำให้ชัดเจนนะครับว่าบาดแผลจริงๆแล้วบาดแผลในใจหรือปมชีวิตมันไม่ได้เกิดจาก
ที่ฉันต้องตื่น และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอันนั้นน่ะมันเป็นแค่สิ่งที่เขาเกิดขึ้นเอง
เธออยู่ตรงนั้น
นะเหมือนอย่างที่ภาษาพูดเขาอาจจะใช้คำว่ามันเป็นเช่นนั้นเองสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นเองนะครับดอกไม้ ก็มีสีสันของมันเองนะครับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตมันเกิดขึ้นเอง คุณอาจจะมีพ่อแม่ที่เขาอาจจะ ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันตั้งแต่สมัยวัยเด็กแล้วคุณก็ตีความว่านั่นคือปัญหาชีวิตคุณนี้เป็นต้นแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์เหล่านั้นที่เขาเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นของมันอย่างนั้นเองเช่นฝนตก เช่นแดดร้อนนะ เช่น หมาข้ามถนนอะไรเงี้ยมันคือเหตุการณ์ธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นเอง แต่ว่ามันคือปฏิกิริยาของจิตใจเราณตอนนั้นต่างหากที่ไปตีความว่านี่คือพลังงานนี่คือความรู้สึกที่ฉันไม่ชอบ และฉันก็จะไม่อยากจะไปยุ่งกับมันตีกรอบให้กับตัวเอง แล้วเหมือนกับว่ามองว่าอันนั้นคือสิ่งที่มาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้ออกปุ๊บเนี่ย เราก็จะมองเราก็จะเห็นได้ชัดว่าปมของปัญหาจริงมันเกิดขึ้นจากข้างในตัวเราเองต่างหาก นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะย้อนอดีตเข้าไปแก้ตรงนั้นไม่ให้เพื่อนคนนั้นมาแกล้งเราไม่ให้พ่อแม่เลิกกันนะไม่ให้ใครมาทำร้ายเราได้ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากข้างในเรา แล้วถ้าเราเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นว่ามันตอนนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และเราเข้าใจให้อภัย กับ reaction ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการรักษา บาดแผลในใจหรือว่าปมชีวิตตัวเองได้นะครับ แล้วความหมายของ trauma เนี่ย หรือว่า บาดแผลในใจหรือปมชีวิตต่างๆเนี่ยคุณหมอมาเต้บอกว่า
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะทุกคน
บาดแผลในใจเนี่ยหมายถึง การตัดขาดกับตัวเอง กับตัวตนที่แท้จริงของเราการตัดขาดกับตัวตนที่แท้จริงของเราเพราะอะไร เพราะว่าตัวตนเพราะว่าเราตีความว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา
ขอเสียงคนโตริมหน่อยได้ไหมคะ
มันทำให้เราเจ็บปวดเกินกว่าที่เราจะเป็นตัวเราเองได้ นะเพราะนั้นเราก็เกิดการสร้างกรอบขึ้นมา
แค่ผ่านมา เพียงสบตา
ต้านว่าโอเคฉันไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นฉันไม่อยากจะเป็นคนที่แบบถูกทำลายฉันไม่อยากจะเป็นคนที่ถูกทิ้ง
โอ้ เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป
ฉันไม่อยากจะเป็นคนที่ตกเป็นเหยื่อสังคม
เธอฆ่าคนด้วยสายตาแค่เพียงเธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย
เขาก็เลย ตัดขาดตัวเองนะครับสร้างกรอบ ลวงตาขึ้นมา แล้วก็บอกว่าฉัน จะเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้แทน เพราะว่าความรู้สึกนั้นนะมันเจ็บปวดเกินไปที่เขาจะ
แม้อยู่ไกล
ใช้ชีวิตอยู่ด้วย
สักเท่าไร
แล้วก็ข้อต่อมาก็คือ
No เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป
ปมปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทา
ถ้าเกิดขึ้นในวัยเด็กเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ อยู่กับเรานานที่สุดเพราะว่าวัยเด็กเนี่ยจะเป็นวัยที่
น อดใจไม่ไหว
เหมือนฟองน้ำใสสะอาดนะครับก็จะดูดซับ
แค่อยากจะรู้จัก
สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต แล้วเขาจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก
เธอนั้นน่ารักสักแก
เพราะอย่างสมมุติว่าผมอายุ
่ใจ
45 อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีก
เวลา 1ปี เวลา1 ปีของคนที่อายุ 45เนี่ยก็เท่ากับ 1 ส่วน
อย่าได้คิดที่จะหลีก
45 เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมาก
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าสำหรับเด็ก2 ขวบ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม
เวลา1ปีสำหรับเด็ก2ขวบคือครึ่งชีวิตของเขา นะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กแม้ว่าเราจะมองว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเล็กๆเนี่ยสำหรับในมุมมองของเราแต่สำหรับเด็กแล้วเนี่ยมันคือเวลาส่วนมากในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญมาก
เชื่อฉันได้ นิ่ม ด้วยรอยยิ้มเธอ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บาดแผลต่างๆ
ยังไม่ทัน
ที่เกิดขึ้นกับ คนในวัยเด็กเนี่ย
ได้ตั้งตัวโอ้
มันเกิดขึ้นเพราะว่าพวกเขาเนี่ย
แพ้ก็มา
ถูกทอดทิ้ง
ฉันไม่กลัว
ให้อยู่คนเดียวกับความเจ็บปวดนั้น แล้วคนเป็นเด็กเนี่ย
พากันแล้วก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลา
ก็ยากนะครับที่จะทำความเข้าใจ ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเขาเพราะอะไร
ย หัวใจของฉัน
นะ มันก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่โทษนะครับว่า
ลองได้ทบทวน
อย่างพ่อแม่หรือเพื่อนๆอย่างเป็นต้นเนี่ย
แต่ใจก็ยังห่วงย้อนคืน่ที่เดิ
ก็ จะไม ค่อยคิดโทษว่า การที่เขามีความเจ็บปวดเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก
ม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
คนอื่น เขาก็มักจะคิดว่า ที่พ่อแม่ทิ้งเขาที่เพื่อนมาแกล้งเขาเขาก็จะมองว่า เป็นตัวเราหรือเปล่าที่ไม่ดีพอ ที่ไม
ยังค่งมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม
สนใจใจความตัวเองมันก็เลยเกิดเป็นปมขึ้นมาในใจ แล้วก็ในสารคดีเนี่ยก็จะมีการพูด
เธอเชื่อฉันได้ นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ระบบ ทัณฑสถานหรือว่าระบบคุกนะครับโดยเฉพาะใน
ไม่ใช่แค่ฟ้า ที่ฉันต้องตื่น
อเมริกาหรือว่าแคนาดา เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็จับ
และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
เข้าคุกเข้าคุกอะไรได้ เพราะเป็นเอกชนที่เหมือนกับบังคับเขาอะไรเงี้ย
เธออยู่ตรงนั้น
เขามองว่า
อยากเพียงแต่ฉัน
คุกเนี่ย
รักเธอ
มองเห็นแต่ความผิดของคน
ถูก ไม่ได้ สักที
แทนที่ จะมองสิ่งที่เกิดขึ้นข้างใน คือระบบคุกเนี่ยเขาจะมองว่าโอเคคุณทำผิดเข้าคุกคุณทำผิดเข้าคุกแต่ไม่มองว่า อะไรทำให้เขาทำผิดมันไม่โดยธรรมชาติของคนมันไม่มีใครเกิดขึ้นมาอยากจะทำผิดโดยธรรมชาติ แทนที่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมมองซะว่า ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นอะไรเกิดขึ้นกับเขา
เธอมาทำให้ละลายโดนสาป
ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนั้น มันจะแก้ปัญหา
ตายแล้วตายอีก
ได้ตรงจุด ครับ
อย่าได้คิดที่จะลืม
แล้วในเรื่องของการเสพติดยา
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
เขาก็บอกว่า
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเอง
เราไม่ควรจะถามว่าทำไมถึงเสพ แต่ควรจะถามว่า ทำไมถึงเจ็บปวด
ที่ชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ครับคือ โดยธรรมชาติของคน ทำนองเดียวกับการทำผิดไม่มีใครอยากจะเอาตัวเองไปเป็นทาสของอะไรสักอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นยา
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
สิ่งนั้นจะเป็นผู้หญิง สิ่งของ หรืออะไรก็ตามไม่มีทุกคนอยากเป็น
ยังคงมองภาพที่เธอนั่ง
อิสระไม่อยากจะเป็นทาสของใคร
โต๊ะ
นะครับแต่ว่าความจำเป็นบางอย่างในชีวิตความเจ็บปวด
ใจฉัน เชื่อฉันได้
ที่เกิดขึ้น ในใจของเขา
ด้วยรอยยิ้ม
มันทำให้เขาต้องไปหาที่พึ่งอื่นเพราะฉะนั้นแทนที่จะถามว่าทำไมคุณไปเสพติดยาคือ มันไม่มีใครอยากทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปมองย้อนว่า
เชื่อฉันได้ ด้วยรอย
อะไรที่ทำให้เขาเจ็บปวด
ยิ้ม เธอ
แล้วก็มองย้อนไปถึงรากว่าความเจ็บปวดนี้มันมีรากอยู่ที่ไหนแล้วแก้ที่ตรงนั้นแล้วทำความเข้าใจที่ตรงนั้นมันก็จะนำไปสู่การแก้การเสพติดหรือว่าการตกเป็นทาส อะไรก็ตามที่ชีวิตเขา
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะทุกคน
ต้องพึ่งพาและรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มีอิสระ ครับ ข้อต่อมาก็คือ เป็นต่อเนื่องจากข้อตะกี้นี้นะครับก็คืออาการเสพติดเนี่ย เป็นทางหนึ่ง ในการหนีจากความทุกข์ทรมาน
ขอเสียงคนโต๊ะริมหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าการเสพติดจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เป็นความผิดมันไม่ใช่เป็นคน
แค่เข้ามา
คนหนึ่งที่อยากจะกระทำผิดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันเป็น
เพียงสบตา โอ
หนทางเดียวเท่าที่เขานึกได้ที่เขาต้องการจะเอาชีวิตของเขาเนี่ยหนีออกมาจากความทุกข์ทรมานที่เกิดจากข้าง
้ เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไป โอ้ เธอฆ่าคนด้วยสายตาแค่เพียงเธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย
ในใจเขา ซึ่งถ้าเราอย่างที่บอกก็คือถ้าเราสามารถ ที่จะไปทำความเข้าใจ มองถึงต้นตอของปัญหาได้เนี่ย เมื่อเขาเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะปลีกตัวออกห่างจากอาการเสพติดได้
น่าอยู่ไกล สักเท่าไร
ครับ แล้วก็
No เหมือนว่าโด
ในการที่จะ
ดึงดูดไป หา
ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะใช้ว่า correction
หากให้เขาไป ใกล้นานก็ยากที่จะต้านทา
แก้ไขพฤติกรรมเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดเนี่ย คือ
น
ไม่ใช่พยายามจะไปแก้เขา
อดใจไม่ไหว
เพราะว่าใครก็ตามแม้กระทั่งตัวคุณเองตอนนี้ถ้าเกิดถามว่าอยู่ๆมีคนมาบังคับให้คุณ
แค่อยากจะรู้จัก
เปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนนะคุณทำอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้
เธอนั้นน่าร
ในใจคุณก็จะสิ่งแรกัที่เกิดขึ้นมาคือการต่อต้าน
กส แก
ถูกไหมครั่บ
ใจ
ฉะนั้นคุณหมอมาเต้เขาบอกว่าการปฏิบัติต่อ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
พวกเขาหรือว่าคนที่ มีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือว่าพฤติกรรม
อย่าได้คิดที่จะหลีก่ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ที ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อสังคมเนี่ย บอกว่าการปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนมนุษย์
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
และไม่พยายาม ที่จะไปเปลี่ยนแปลงพวกเขา
ใจฉันปริ่ม
มันจะเป็นการเปิดโอกาส
เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ให้พวกเขาพัฒนา ไปในทางที่ดี ขอเพียงแค่เรา ปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น ครับเราไม่ใช่มองว่าเขาเป็น อาชญากร เขาเป็นขี้ยา
ยังไม่ทัน
เราก็แค่มองว่า เขาก็คือคนไม่ต่างจากเรา
ได้ตั้งตัว
และปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับที่เราปฏิบัติต่อพ่อแม่
รักกันมา
ปฏิบัติต่อ
ฉันไม่กลัว
ครูบาอาจารย์ปฏิบัติต่อ ผู้ยิ่งใหญ่ใครก็ตามเพราะทุกคนคือคนเหมือนกัน
พากันแล้วเพื่อเอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย
ให้เขา เท่ากันรับฟังทุกอย่างของเขา แล้วเขาก็จะมองเห็นเองว่าตัวเขาอะมีคุณค่า
หัวใจของฉัน
แล้วเขาก็จะคิดได้เองว่า
ลองได้ทบทวน
เขาจะทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้าง
แต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิ
เกี่ยวกับเรื่องข้อต่อมาคือเกี่ยวกับเรื่อง
ม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
การเสพติด นะครับบอกว่าอาการเสพติดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ปัญหาหลักเนี่ย คือการ ตอบสนองกับบาดแผลในใจ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ฉะนั้นการจะบำบัดอาการเสพติด
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
เราจะต้องบำบัด ที่บาดแผลในใจหรือว่า trauma
กินใจฉันปริ่ม
มองให้เห็นถึงบาดแผล
เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ที่ผลักดัน ให้เกิดพฤติกรรมเสพติดขึ้นมา
ไม่ใช่แค่ฟ้า
ซึ่งก็ เหมือนกับ ก่อนหน้านี้ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ที่ฉันต้องตื่น
ก็คือ
และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
เราไม่ใช่แก้ที่อาการเสพติด ต้องมองเรื่อง ย้อนกลับไปว่าโอเคเขาเสพติดเพราะอะไรเพราะว่าเขามีความทรมาน
เธออยู่ตรงนั้ น
มีบาดแผลและความทรมานนั้นเกิดจากบาดแผลในใจที่เป็นภาวะจิตใจที่เขาจะตอบสนองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต
อยากได้ สักที
ต้องมองที่เขาแล้วก็เอาเหตุการณ์นั้นขึ้นมาให้เขาเข้าใจเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเราจะลบความทรงจำนั้นไปหรือว่าทำเป็นไม่สนใจ ถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าการที่เรา เอาใต้ไปเลยมันไม่ใช่การแก้ปัญหาการแก้ปัญหาที่แท้จริงก็คือเราจะต้องมองแล้วเข้าใจ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีก
แล้วก็ มีหัวใจที่เปิดกว้างพอ ที่เราจะยอมรับ เหตุการณ์ตรงนั้นได้ความรู้สึกตรงนั้นได้
อย่าได้คิดที่จะลืมต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
นะครับ เหมือนกับว่า ผมเคย ยกตัวอย่างว่าสมมติว่าบ้านเราแคบนิดเดียวนะครับบ้านเราแคบนิดเดียวอาจจะแค่สมมติ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่ง อยู่โต๊ะกินใจฉันปริ่ม
3 เมตรคูณ3 เมตรแต่ว่าเรามีแมลงสาบอยู่
เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เราไม่ชอบแมลงสาบ แมลงสาบนี้เราเปรียบเสมือน มันเป็น trauma ากเลยมันเป็นบาดแผลในใจเราก็ จะรู้สึกว่าฉันไม่อยากมองแมลงสาบตัวนี้
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
จับยังไงก็จับไม่ได้ เขาจะวิ่งหนีตลอดเพราะว่าบ้านเราเป็นอย่างนั้น
ยังคงมองภาพที่เธอนั่ง
แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยน
โต๊ะ
บ้านคุณเป็นแบบ20 ไม้ 20
ใจฉัน
แมลงสาบตัวนั้นมันก็
เมื่อฉันได้นิ่ม
เขาจะใช้ชีวิตของเขาก็เรื่องของเขาเขาไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ด้วยรอยยิ้มเธอ
ในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราขยายจิตใจ ของเราให้กว้างพอที่จะมีที่สำหรับบาดแผล
เชื่อฉันได้
หรือ ว่าความรู้สึกตรงนั้นที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เข้าใจว่า
ด้วยรอย ยิ้มเธอ
เขาก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกับแมลงสาบเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งแค่นั้นเองที่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มาทำร้ายเราแต่ความรู้สึกของเราต่างหากที่เรากลับไปมองว่าเขาเป็นบวกหรือเป็นลบนะถ้าเรามีจิตใจที่กว้างพอเนี่ย
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะทุกคน
ตรงนั้นมันก็จะไม่ใช่ปัญหา ข้อต่อมาก็คือเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีสติรู้สึกตัว ถ้าเราไม่มีสติรู้สึกตัว เราก็จะไม่เป็นอิสระ ครับ การที
ขอเสียงคนโต๊ะริมหน่อยได้ไหมคะ
่เรา ตื่นมาแล้วก็ ทำงานปฏิบัติตัวทุกอย่างแบบไม่ต้องคิดนะครับเหมือนทุกอย่างเป็นอัตโนมัติไปหมดเลยเนี่ย
แค่เข้ามา เพียงสบตา โอ้
เช่นตื่นมาปุ๊บโอเคต้อง
เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป
จับลูก แต่งตัวกินข้าวแล้วก็ไปส่งโรงเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เธอฆ่าคนด้วยสายตาแค่เพียงเธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย
ก็ ทำเป็น อัตโนมัติแล้วก็ทนอยู่กับรถติดนะ โดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าทำไมชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้ทำโดยที่เราไม่มีความรู้ตัวมันเหมือนกับเราถูกโปรแกรมบางอย่างให้ทำโดยที่เราไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนั่นคือไม่ใช่อิสรภาพ
นานไกล สักเท่าไร โน เมื่อโด ดึงดูดไป
เพราะฉะนั้นอย่างพุทธศาสนาเนี่ยถึงเน้นมากว่าคุณต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการมีสติเนี่ย
หา หากเคยเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทา
มันทำให้เรา สามารถที่จะเลือกได้ในทุกจังหวะลมหายใจของชีวิต
น อดใจไม่ไหว
เมื่อทุกลมหายใจเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นอะไรเราจะคิดยังไงเราจะรู้สึกยังไง
แค่อยากจะรู้จัก
นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง ครับถ้าเราไม่รู้สึกตัว
เธอนั้นน่ารั
เราก็จะเบลอๆ ทำทุกอย่างออโต้โดยที่เราไม่ได้คิดอันนั้นไม่ใช่อิสรภาพ
กส แก่ใจ
ครับมันเป็นพฤติกรรม
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
ต่อเนื่องที่เราทำโดยที่เรา ไม่รู้ตัว นะ เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าการ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ไม่มีสติเนี่ยก็คือการไม่มีอิสรภาพ ครับ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
ข้อต่อมาก็คือ การตัดขาด จนมองไม่เห็นความสำคัญของโลก
ใจฉันปลิว เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เกิดจากการตัดขาด จากร่างกายของเรา ครับ หมายความว่า ทุกวันนี้ที่คนเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแล้วเราไม่เห็นว่าการโยนขยะชิ้นหนึ่งไปบนริมถนนมันจะมีผลอะไรต่อเรา
ยังไม่ทัน
เพราะว่าเราไม่เห็
ได้แต่งตัว
น connection นะครับหรือว่าการเชื่อมต่อหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับโลกนะแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยน
พากันแล้วก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมา
โอเคคุณเปลี่ ยนว่าคุณทิ้งขยะชิ้นหนึ่งไปบนถนนแล้วคุณก็ขับรถผ่านไปนะ
หัวใจของฉัน
คุณก็ไม่ รู้สึกว่าไอ้ ขยะชิ้นนั้นมันมีผลอะไรต่อชีวิตเราเพราะว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นว่าภาพใหญ่ของทั้งโลก
ลองได้ทบท
มันจะมีผลต่อเราได้อย่างไรนะแต่ถ้าเกิดคุณ คุณโฟกัสตรงนั้นให้มันแคบลงสมมุติว่าคุณทิ้งขยะก้อนเดียวกันแต่คุณทิ้งในบ้านคุณ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
ถ้าบ้านคุณใหญ่คุณก็อาจจะ ไม่เกี่ยว ในบ้าน บ้านคุณมีคนรับใช้ แต่ถ้าเกิดคุณมองให้มันโฟกัสเข้ามาอีก คุณมองถึงว่า
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
เป็นโต๊ะทำงาน คุณทิ้งขยะที่บนโต๊ะทำงาน
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
คุณก็จะเริ่มแล้ว ก็เริ่มเกี่ยวกับฉันเหมือนกัน นะ
ริมใจฉันตรึม
แล้วถ้าเกิดคุณมองโฟกัสเข้ามาอีก
ชื่อฉันได้
คุณทิ้งขยะ
นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เข้าไปในกระเป๋า ที่คุณสะพายอยู่
ไม่ใช่แค่ฟ้า
คุณก็จะมองว่า มันก็เริ่มใกล้ตัว
ที่ฉันต้อง
ทั้งที่จริงแล้วพฤติกรรมเนี่ย
และฉัน
ขยะก้อนเดียวกัน
ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
พฤติกรรมก็เหมือนกันการทิ้งขยะ เพียงแต่ว่า มันสิ่งที่เปลี่ยนไปคือมุมมองแค่นั้นเอง
เธออยู่ตรงนั้น
เพราะฉะนั้น ข้อนี้ที่เขาบอกก็คือ ถ้าเกิดเราไม่ตัดขาดจากร่างกายเราเอง เรารักร่างกายเราเอง เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อทุกวันนี้ร่างกายเราอยู่ได้ เพราะว่ามีน้ำมีอากาศแล้วน้ำอากาศก็มาจากไหนก็มาจากต้นไม้มาจากธรรมชาติธรรมชาติมาจากไหนก็มาจากโลกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณทำกับโลกสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาหาร่างกาย พอมาหาร่างกายมันก็จะเข้าสู่จิตใจทุกอย่างมันเชื่อม
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มจากการที่เราไม่ตัดขาดจากร่างกายเราเองเราก็จะเห็นการเชื่อมต่อ
อย่าได้คิดที่จะหลีก
แล้วเราก็จะมองภาพได้กว้างขึ้นว่าโอเคฉันรัก
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ร่างกายฉัน เพราะนั้นฉันก็ต้องรักบ้านฉันบ้านของฉันพอรักบ้านฉันฉันก็ต้องรักหมู่บ้านฉันรักหมู่บ้านฉันรักจังหวัดฉันรักประเทศฉัน
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่ โต๊ะ ริมใจฉันตรึง เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
รักโลกใบนี้ของฉัน นะเพราะทุกอย่างมีผล ข้อต่อไปก็คือ อันนี้เป็นข้อสำคัญมากเลยนะครับที่ หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ เขาบอกว่า
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ซึ่งอันนี้เป็นคำพูดจากคุณหมอ นะครับคุณหมอ
ยังคงมองภาพที่เธอ
ซึ่งเป็นหมอที่ทำงาน โรงพยาบาลแล้วก็ทำงานทางด้านดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจด้วยนะครับเขาบอกว่า
โต๊ะ ใจฉัน เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม
จิตแพทย์ทั่วไปเนี่ยหรือว่า psychiatrist นะครับจิตแพทย์ทั่วไปในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รับการฝึกฝน ด้านบำบัดจิต
เชื่อฉันได้
พวกเขาได้รับการฝึกฝนด้าน
ด้วยรอย
จิตเวชศาสตร์ชีวภาพ ซึ่งก็คือการปรับเปลี่ยนชีววิทยา ของสมอง ด้วยการจ่ายยาเท่านั้นเอง จิตแพทย์ทุกวันนี้อันนี้เป็นคำพูดจากคุณหมอที่อยู่ในวงการแพทย์โดยตรงนะครับเขาบอกเองว่าจิตแพทย์ทุกวันนี้เขาไม่ได้ถูกเทรนมาหรือว่าถูกฝึกฝนมาให้เป็นผู้รับฟังหรือว่าผู้ที่
ชนแก้วกันหน่อยไหมคะทุกคน
มีความเชี่ยวชาญในการบำบัดจิตโดยตรงแต่หน้าที่เขาคือจ่ายยา หน้าที่ก็คือปรับสมดุล
ขอเสียงคนโตริมหน่อยได้ไหมคะ
ของสารเคมีที่อยู่ในสมองโอเคคนนี้คุณซึมเศร้าเพราะนั้นคุณเอายานี้ไป กระตุ้นให้ซึมเศร้าน้อยลง
แค่
คุณมีอาการ
เพียงสบตา
วิตกจริตคุณเอา
โอ้
จัดยานี้ไปให้สมองซึ
เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไป
มลง คือกลายเป็นนักเคมีไปนะครับแทนที่ว่าจริงๆแล้ว
โอ้ เธอฆ่าคนด้วยสายตาแค่เพียงเธอนั้นมองมาปลอดภัย
ปัญหาของจิตมันก็ต้องมาจากจิตใช่ไหมครับ แล้วจิตเนี่ยมันก็ไปมีผลทำให้สมองมัน สารเคมีในสมองมันไม่สมดุลแต่ว่าถ้าเกิดเราแก้ง่ายๆด้วยการจ่ายยา
แม้อยู่ไกล
มาปรับสมดุลเนี่ย
สักเท่าไร
มันจะไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาที่
โน
ต้นตอก็คือจิตใจเราเอง
เหมือนว่า
ได้โดยตรงนะครับมันเป็นผลจากระบบทุนนิยมที่เน้นการจ่ายยาเป็นหลัก เพราะว่ายิ่งจ่ายยาปุ๊บคุณหมอก็ได้ส่วนแบ่งแล้วก็อุตสาหกรรมยาก็สามารถที่จะทำกำไรได้ไปเรื่อยๆนะฮะ
อดใจไม่ไหว
เพราะฉะนั้น รูปแบบแล้วอุตสาหกรรมยาเนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนหลัก
แค่อยากจะรู้จัก
ในโครงการวิจัยทางการแพทย์ต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลูปย้อนกลับมางานวิจัยทางการแพทย์คือ
เธอนั้นน่ารักซะ
เมื่อได้รับทุนสนับสนุนจาก
แก่ใจ
อุตสาหกรรมยาเขาก็ต้องทำงานวิจัยเพื่อให้ผลออก
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีก
มาสนับสนุนการ ใช้ยา แล้วมันก็จะวนเป็นลูปการทำกำไร
อย่าได้คิดที่จะหลีก
ไปเรื่อยๆ ลักษณะการรักษา
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือทางจิตใจเนี่ย มันก็เลยไม่ได้เป็นการรักษาทางต้นตอที่แท้จริงนะครับ
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
อาจจะเน้นไปทางเคมีซะส่วนใหญ่ทางร่างกายทาง physical ทางกายภาพ
ริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้
ซะส่วนใหญ่ซึ่งมันก็ไม่ใช่ต้นตอ
นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ปัญหาที่แท้จริง หรืออย่างที่คุณหมอ มาเต้เนี่ยเขายกตัวอย่างว่า ยาสารพัดประโยชน์นะยาสารพัดโรคที่ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรคุณจะเจ็บป่วยหรือว่าคุณจะเป็นภูมิแพ้หรือว่าคุณจะ เป็นอะไรก็ตามเนี่ย ยาสารพัดประโยชน์ที่ หมอชอบจ่ายนี่ก็คือยาสเตียรอยด์แล้วยาสเตียรอยด์สารออกฤทธิ์หลักในยาสเตียรอยด์เนี่ยก็คือเป็น
ฉัน
สารลดความเครียดนั่นเอง
เธอ
มันมีแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยาสเตียรอยด์มันถึงดูแล้วสารพัดประโยชน์แต่ผลข้างเคียงมันตามมามหาศาลนะครับทำให้แบบ เส้นเอ็นเปื่อยกล้ามเนื้อยุ่ยอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับทำให้ร่างกายดื้อยาอย่างเป็นต้นแต่ว่าแต่ที่สารออกฤทธิ์หลักมันก็แค่การลดความเครียดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสามารถลดความเครียดได้เอง คุณก็ไม่ต้องใช้ยาสเตียรอยด์คุณก็แทบจะไม่ต้องใช้ ยาอุตสาหกรรมอะไรเลยนะครับ แล้วอาการต่างๆทางร่างกาย
ต้องโดนสะกดให้
มันก็จะหายไปด้วยตัวเอง
ยังคงมองภาพที่เธอนั่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาที่ต้นตอจริงๆแล้วเนี่ย
โต๊ะ
คุณแทบจะ
ริมใจฉันปริ่ม
ไม่ต้องใช้ยา
เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ข้อต่อมาก็คือ
ไม่ใช่แค่ฝัน
เราไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
ที่ฉันต้องตื่น
แต่เราตอบสนองต่อการรับ
และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ข้อนี้ค่อนข้างจะลึก
เธออยู่ตรงนั้น อยากให้
คือ
ชิดใกล้
ทุกสิ่งอย่างที่บอกก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นเช่นนั้น มันจะเกิดมันก็เกิดดอกไม้จะบานก็บาน ใบไม้จะร่วงก็ร่วงนะครับแต่ว่า สิ่งต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่ว่า เราจะตีความสิ่งนั้นว่ามันเป็นผลต่อความคิดเราเพราะนั้นเราต้องเข้าใจให้ดีว่าไอ้การตอบสนองต่างๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นการตอบสนองตรงๆต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่มันคือ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีก
การตอบสนองถึงการรับรู้ การรับรู้ การรับรู้เนี่ย
อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
หมายถึงว่า มันต้องผ่านหลายฟิลเตอร์นะครับเช่น
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ
บางคนอาจจะมองว่า การที่เราเอามือไปจับศีรษะ
ริมใจฉัน เชื่อฉันได
คนที่ ตกว่าเป็นเรื่องไม่ดี
ด้วยรอยยิ้มเธอ
แต่เอาเข้าจริงแล้ว ทำไมไม่รู้เพราะว่าสังคมบอกแบบนั้นนะครับ แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณทำสิ่งเดียวกันในวัฒนธรรมอื่น
Oh no
เขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ได้
ยังคงมองภาพที่เธอ
มันเป็นไอการสอด